ปัญหาอย่างหนึ่งในการสอนออนไลน์สำหรับคุณครูและอาจารย์นะครับ ก็คือว่า เมื่อเรากำลังสอนออนไลน์อยู่นะครับ ผู้เรียนเนี่ยเขาเข้ามาในห้องเรียนไม่ตรงเวลานะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องคอยมากดปุ่ม admit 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 หรือยอมรับยอมรับให้เด็กคนนั้นเข้ามาในห้องเรียนนะครับ มันทำให้อาจารย์ผู้สอนหรือคุณครูเนี่ยเสียสมาธินะครับ รวมถึงผู้ที่กำลังรับฟังด้วย เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะครับ เมื่อมีคน ขอเข้าร่วมห้องเรียนแล้ว ระบบจะทำการอนุญาตอัตโนมัติเลยนะครับ ยอมรับให้คนนั้นเข้าห้องเรียนอัตโนมัติ คุณครูก็ไม่ต้อง เสียสมาธินะครับ คนเรียนก็จะได้ตั้งใจเรียนนะครับ มีวิธีการอย่างไรวิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ เดี๋ยวผมจะจำลองให้ดูนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สมมุติว่าตอนนี้คุณครูก็อยู่ในห้องเรียนปกตินะครับ แล้วก็ ทำการสอนอยู่นะครับทำการสอนอยู่แล้วก็ ด้านขวามือนะครับ เป็น ผมจำลองเป็นหน้าต่างของนักเรียนคนหนึ่งนะครับ ที่เขาอาจจะเข้ามาเรียนกับเราช้า นะครับ นะครับ เมื่อเขาเข้ามานะครับ ลองดูนะจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เมื่อเด็กคนนั้นขอเข้าห้องเรียนนะครับ เขาได้รับลิงก์จากคุณครูแล้วนะครับ เขาก็จะขอเข้าห้องเรียนนะครับ เมื่อขอเข้าห้องเรียนนะครับ ลองดูนะ นี่ครับ มันจะมีการส่ง message อย่างเงี้ยมาเตือน คุณครูนะครับว่าคุณครูต้องยอมรับ ให้เด็กนักเรียนคนนี้เข้าห้องเรียนนะครับ ถ้าไม่ยอมรับเขาก็จะไม่สามารถเข้าสู่ห้องเรียนของคุณครูได้นะครับ เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไร เมื่อมีคนร้องขอการขอเข้าห้องเรียนมา แล้วเราจะทำให้ระบบเนี่ยยอมรับหรืออนุญาตอัตโนมัติเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการขัดจังหวะของอาจารย์ผู้สอนหรือคุณครูผู้สอนนะครับ มีเทคนิคอะไรวิดีโอคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยนะครับโอเคครับ เราจำเป็นที่จะต้องลงซอฟต์แวร์เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ปิดส่วนส่งของนักเรียนก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมต้องออกจากตัว Google Meet ก่อน เพื่อไปติดตั้งตัวซอฟต์แวร์เสริมนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าตัว Chrome Extension นั่นเองครับ ขอปิดหน้าจอก่อนนะครับ จะได้ ให้เห็นหน้าจอที่ชัดเจนนะครับ ผมขอเริ่มที่ เว็บไซต์ของ google.com นะครับ จากนั้นนะครับเช็คตัวเองก่อนว่าเว็บเบราว์เซอร์ของเราเราได้ทำการล็อกอิน Gmail Account ของเราเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับ อาจารย์ได้ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Gmail Account ของมหาวิทยาลัยนะครับ จากนั้นครับให้พิมพ์ที่ตัว ค้นหาว่า Web Store นะครับ เราเจอลิงก์แรกครับเป็นตัว Chrome Web Store นะครับ คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะครับก็จะเจอหน้าต่างนะครับของตัว Chrome Web Store ในช่องของค้นหาในร้านนะครับ ให้เราใส่คำว่า Meet Admit Auto นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ขยายนิดนึงนะครับ Meet Admit Auto นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วกด Enter ครับ เราจะเจอส่วนขยายอยู่ 3 ตัวด้วยกันนะครับจะแนะนำว่าให้ใช้ตัวส่วนขยายตรงกลางนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเจอปุ่มทางด้านขวา เขียนว่าเพิ่มใน Chrome ให้เรากดปุ่มเพิ่มใน Chrome ครับ แล้วก็กดปุ่มเพิ่มส่วนขยายอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นครับก็จะปรากฏข้อความทางด้านขวาครับ บอกว่าได้ทำการเพิ่มตัวส่วนขยาย Meet Auto Admit เรียบร้อยแล้วนะครับ ในโครมของเราเรียบร้อยแล้วนะครับนะโอเค เมื่อถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อนะครับ เราจะสังเกตว่าในตัว เมนูบาร์ด้านบนนี้จะยังไม่เห็นตัว extension นั้นนะครับ ให้เราคลิกไปที่รูปจิ๊กซอว์ตรงนี้นะครับ เล็กๆตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้เราไปปักหมุดนะครับ ตัว extension ที่ชื่อว่า Meet Auto Admit นะครับ ไปปักหมุดได้เลยนะครับ เราจะสังเกตเห็นเป็นตัวไอคอนเล็กๆนะครับ ที่มุมขวาบนนะครับ เป็นรูปตัว ลูกศรสีเขียวชี้เข้ามาในวงกลมนะครับ แบบนี้คือมันพร้อมที่จะให้บริการเราแล้วนะครับ โอเคครับ เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับอาจารย์อยากให้เราคลิกเข้าไปในการตั้งค่านิดหนึ่งนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ โหมดการทำงานจะมีอยู่ 2 โหมดหลักๆนะครับ โหมด Switch On ก็คือเป็นการสั่งให้ตัว extension นี้ทำงานนะครับ เมื่อเราอยู่ในตัวเว็บไซต์ของ Meet แล้วมีนักเรียนขออนุญาตเข้าห้องเรียนนะครับ โหมด On นี้จะต้องถูกเปิดอยู่ สังเกตได้จากลูกศรสีเขียวนะครับ ถ้า extension นี้ไม่ได้ทำงาน มันจะเป็นลูกศรสีแดงนะครับนะ ตอนนี้มันทำงานครับ แต่ทำงานเราต้องมีการมาปรับ option อีกนิดนึงนะครับ ให้เราเข้ามาที่เมนู option ครับ นะครับ ตรงนี้เป็น option ที่ มีความสำคัญมากๆครับ ในการทำงานของตัว extension นี้นะครับ ก็คือทำไมต้องเข้ามาปรับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราใช้ตัว Chrome แล้วก็ โทษทีครับ เราใช้ตัว Google Meet แล้วก็เมนูทุกอย่างมันเป็นภาษาไทยครับ หลายคนที่มีการตัวดาวน์โหลดตัวนี้ไปติดตั้งไปนะครับ บอกว่า extension นี้ไม่สามารถทำงานได้ ถูกต้องครับ เพราะว่าหลักการการทำงานของตัว extension นี้นะครับ เขาจะมีการตรวจสอบว่าไอ้ปุ่มที่มันโชว์ขึ้นมาเด้งที่หน้าจอของคุณครูในตัว Meet นั่นน่ะ มันเป็นคำว่าอะไรนะครับ default เขาเป็นภาษาอังกฤษครับ เป็นคำว่า admit หรือการยอมรับหรืออนุญาตให้เข้า ชั้นเรียนนะครับ ดังนั้นมันเลยไม่สามารถกระทำได้กับตัวเขาเรียกว่าธีมที่เป็นภาษาไทยนะครับ เมนูภาษาไทยนะ ดังนั้นเราต้องลบคำว่า admit ออกนะครับ ข้อความที่มันปรากฏขึ้นมามันเป็นคำว่ายอมรับนั่นเองครับ นะครับ อีกจุดหนึ่งที่อยากให้เราปรับไว้นะครับ ตรงนี้ข้อความตรงนี้เดี๋ยวเราเช็คกันอีกทีนะครับ admit all นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็น่าเป็นคำว่ายอมรับทั้งหมดนะครับ ตัวนี้อาจารย์ยังไม่ confirm คำนี้นะ แต่อาจารย์ทดสอบที่ตัวคำว่ายอมรับก่อน work แน่นอนนะครับ ก็คือถ้าเด็กเข้ามาทีละคน ปิ้งเข้ามาทีละคนปิ้งเนี้ย ตัวนี้ก็จะถือว่าเป็นข้อความสั้นๆ ภาษาไทย มันก็จะทำการยอมรับยอมรับยอมรับทันทีนะครับ แต่ถ้ามาเข้ามาแบบทีๆจำนวนมาก อาจจะต้องเช็คคำนี้หนึ่งว่ามันปรากฏคำว่าอะไรนะ ตรงนี้เราขอโชว์ตรงคำว่ายอมรับนะครับจำคำนี้ดีๆนะครับ ยอมรับนะครับ จากนั้นก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเข้าดูอีกครั้งหนึ่งว่ามันยังคงจำค่าไว้ไหม option โอเค ยอมรับกับยอมรับทั้งหมดนะครับนะ โอเค ถูกต้องครับ ตัว extension นี้เป็นสีเขียวนะครับ คือมันพร้อมทำงานนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่ามันได้รับรู้ค่าใหม่ ขออนุญาตปิดตัว Google Chrome ทั้งหมดเลยนะครับ ปิดทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้น่าจะสมบูรณ์นะ คราวนี้เราเปิดเว็บเบราว์เซอร์อีกครั้งหนึ่งครับ เปิดมาปุ๊บนะครับ ล็อกอินถูกต้องครับ แล้วก็เช็คนิดนึงครับว่า extension ของเราอยู่ในสถานะ on ดูจากลูกศรสีเขียวก็ได้ครับ option ล่ะ option ถูกต้องนะครับโอเค เราเช็คให้มั่นใจละ ไป Meet กันเลยครับ เข้าเว็บไซต์ meet นะครับ .google.com ครับ แล้วก็อาจารย์ก็มาที่สร้างการประชุม แล้วก็เริ่มการประชุมทันทีครับ นะครับ แล้วก็ ตอนนี้คือเราอยู่ในห้องเรียนแล้วนะครับ เราเปิดห้องเรียนแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะเอาลิงก์เนี้ยครับ ลิงก์ในการเข้าห้องเรียนเนี่ยไปโพสต์ใส่ในไลน์ของนักเรียนนะครับ ในกลุ่มเรียนนะ Copy ตรงนี้ก็ได้นะครับคราวนี้เมื่อเราพร้อมแล้วเราก็จะย่อหน้าต่างตรงนี้ลงนะครับ ผมขอย่อลงนะครับ โอเคครับ แล้วก็เอามาชิดไว้นิดนึงนะครับ คราวนี้มาอีกหน้าต่างหนึ่งดึงออกมานะครับ หน้าต่างด้านซ้ายเป็นคุณครูนะครับ หน้าต่างด้านขวาจะจำลองเป็นนักเรียน นะครับนะโอเคครับ ลองขออยู่ในโหมด ไม่ระบุตัวตนนะครับ ขอล็อกอินแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นนักเรียนนะ ตรงนี้มีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าผมว่ามันจะช่วยทำให้คุณครูอาจารย์ไม่เสียสมาธินะ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะ ที่บางทีกำลังสอนอยู่แล้ว แบบ นักเรียนเข้ามาฮะเราก็ต้องคอย มากดปุ่มยอมรับยอมรับยอมรับ บางทีเราก็กำลังสอนเพลินๆอยู่นะครับ บางที มันก็ขัดจังหวะนะฮะมันไม่ค่อยโอเค ซอฟต์แวร์นี้ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับทำการล็อกอินครับ ขวามือเป็นนักเรียนนะครับนะเป็นนักเรียน โอเคครับ สักครู่หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวยอมยืนยันที่โทรศัพท์สักครู่ครับ เรียบร้อยครับ นักเรียนของเราพร้อมแล้วนะครับ นักเรียนคนนี้ก็กำลังจะขอเข้าห้องเรียนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะปิดไมค์เสียงมันจะเอ็กโคสะท้อนนะครับ ปิดไมค์ตรงนี้นะครับ แล้วก็นักเรียนคนนี้ได้รับลิงก์จากผมละนะครับ เขาก็จะวางลิงก์ห้องเรียนไปนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็น ID เดียวกันกับที่คุณครูส่งไปให้นะครับ จากนั้นเด็กคนนี้เขาก็จะเข้ามานะครับ อนุญาตใช้ไมโครโฟนนะครับ คราวนี้นะครับลองดูนะ เมื่อกี้ผมสาธิตให้ดูแล้วนะว่าทุกครั้งที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะมีปุ่มยอมรับขึ้นมา ใช่ไหมครับ ถ้าเราทำสำเร็จเด็กคนนี้เมื่อกดปุ่มนี้แล้วมันจะบายพาสเข้าห้องเรียนเลยนะครับ ผมขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับ ลองดูนะครับว่าเราจะทำสำเร็จไหมนะครับขออนุญาตปิดไมค์ด้วยนะครับ เข้ามาเลย เห็นไหมครับ โชว์ปุ่มแป๊บหนึ่งแล้วก็เด้งเข้าห้องเรียนเลย ตอนนี้ ในห้องนี้มีนักเรียนแล้ว 2 คนนี่นะครับ เห็นไหมเจ๋งไหมครับ คุณครูไม่ต้องมากดปุ่มอะไรเลยนะครับ มันจะขึ้นมาโชว์แป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการอนุญาตเลยนะครับซอฟต์แวร์นี้จะใช้หลักการก็คือมันจะไปอ่านค่า ข้อความของปุ่มนะครับ เป็นคำว่าอะไร เมื่อกี้เป็นคำว่ายอมรับเห็นไหมครับ เหตุผลที่อาจารย์ต้องมาปรับแต่งตรงนี้จำได้ไหมครับ ตรงนี้นะ ให้ดูอีกทีหนึ่งทุกคนจะได้เข้าใจด้วย นี่ตรงนี้นะ ถ้าบางคนใช้เป็นภาษาอังกฤษ เราก็ต้องดูว่าตอนเข้ามาใน Google Meet มันโชว์คำว่าอะไร เป็น Admit ไหม ถ้าเป็น Admit เนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนกลับนะ แต่ตรงนี้อาจารย์ใช้โครงสร้างธีมเป็นภาษาไทยนะครับ เลยต้องเป็นคำว่ายอมรับ แล้วก็มันก็เลยสามารถ บายพาสเด็กนักเรียนทุกคนเข้ามาในห้องเรียนได้ โดยที่เราก็ทำการสอนปกติครับ ไม่เป็นการรบกวน การสอนของเรานะครับ คุณครูก็จะมีสมาธิแล้วก็สอนได้อย่างราบรื่นนะครับโอเค วันนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีๆนะครับ ที่จะช่วยให้คุณครูสอนในช่วงของโควิดอย่างสนุกนะครับ แล้วก็ มี เทคนิคดีๆนะครับในคลิปหน้าอาจารย์ก็จะขออนุญาตมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งาน ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ Subscribe นะครับ แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะครับ อาจารย์จะพยายามนำเสนอวิดีโอคลิปดีๆ เป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอให้มีความสุขกับการสอนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอคลิปหน้า ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ